ยืน
คุณบุญยืนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ ค่ะ
อ๋ออายุเท่าไหร่คะเนี่ย
อืมอยู่จังหวัดมหาสารคามถูกนำที่ดินจำนองไปขายเราเอาที่ดิน
ที่
อืม
เราไปจำนองใครอะครับ
จำนำไปจำนองคนที่ใกล้ๆบ้านนะคะ
จำนองเขาจดจำนองกันที่สำนักงานที่ดินหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะพี่แบบไปจำนองแบบแบบฝากขายอะค่ะ
กันเอง
อืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 จำนองหรือขาย
ฝากขายค่ะพี่ฝากฝากขาย
โอ้โหคนละเรื่องเลยขายฝาก
แบบไม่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 ใช่ฝาก
ขายฝากปะ
ขายฝากขายฝากไม่ใช่ฝากขาย
เราขายฝากไว้ค่ะค่ะมีเงินก็จะไปถ่ายคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ
อ่าอันืนั้นแล้วก็เรียกว่าฝากขายแล้วเราไม่ได้ไปไถ่ใช่
ม
โอ้
ไหม
ค่ะยังไม่ได้ไปถ่ายค่ะให้พี่เต๋าโทรติดต่อเขาที่บ้านนอกว่าให้ขอเบอร์โทรหน่อยจะเสียดอกให้เขาพอดีพี่
อืม
อืม
สาวเขาก็ไปเดินเรื่องให้แม่อะไรให้ป้าก็ไม่รู้จะติดต่อกับเขาได้ไงเพราะเขานาติดกันแต่คนละหมู่บ้าน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับพี่บุญยืน <coughs> พี่บุญยืนเวลาสั้นกระชับถามไม่ได้ความอย่างนี้นะครับเราเอาที่ดินไปขายฝากกับเขาครบอายุขายฝากหรือยังครับ
ค่ะ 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 อะไรนะคะพี่
ขายฝากเขากี่ปีครับ
หลายปีแล้วค่ะตั้งแต่ลูกเรียนหนังสือ
กี่ปีอะตอบไปตรงคำถามนะครับสิบปียี่สิบปี
อ๋อ โอ้ประมาณสิบสิบกว่าปีแล้วค่ะพี่
ห้าปี สิบกว่าปีไปขายฝากไปจดทะเบียนขายฝากที่สำนักงานที่ดินถูกต้องใช่ไหม
อืม
ไม่อะไม่อะพี่จำนั่นกันว่ากันด้วยกระดาษปากเปล่าอะไรเงี้ยค่ะพี่
ตกลง
อืม
มีพยานคนหมู่บ้านด้วยกัน
เหมือนเอาไปวางไว้เฉยๆพี่ถนอมแล้วก็เอาเงินออกมา
แล้วตอนนี้เขาแล้วแล้วเกิดปัญหาอะไรขึ้นตอบสิ
เกิดปัญหาว่าคนที่ป้าเอาไปจำนองต่อเนี่ยเขาไปเขาไปขายต่อให้คนอื่นอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะ
ปัญหาของผมที่ถามพี่และพี่ตอบไม่เคลียร์ไม่ชัดเนี่ยไม่รู้ว่าพี่ทำอะไรกันแน่กับที่ดินตรงนี้นะครับปัญหาก็คือว่าคนที่ รับจำนองจากพี่เนี่ย
ค่ะ
ซึ่งไม่ใช่ขายฝากถ้าขายฝากต้องไปทำที่สำนักงานที่ดินพี่บอกไม่ได้ไปที่ดินถูกไหม
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
อ่าที่ดินเป็นชื่อใคร
ชื่อที่ดินเป็นชื่อของ เอ่อของตัวเองแล้วค่ะพอโอนเพราะว่าพ่อแม่แบ่งให้แล้ว
อ่าที่ดินเป็นชื่อบุญยืนและเอาไปขายไอ้กับคนนี้ไว้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะไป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 ฝากขายไปไป
ไม่ ไม่ ไม่ได้ไปทำที่สำนักงานที่ดินอำเภอไม่ได้ไปใช่ไหม
ไม่ ไม่ไม่ค่ะพี่
อ่า ถ้าคุณบุญยืนนะครับไปเอาตังเข้ามาแล้วเอาโฉนดไปวางไว้กับเขาเนี่ยนะถ้าไม่ใช่เป็นการขายฝากนะ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่สามารถที่ผู้รับจำนองจะ เอาไปขายคนอื่นได้เขาไม่มีสิทธิ์ขายเพราะโฉนดเป็นชื่อบุญยืนเขาขายไม่ได้
ใช่
ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเลยอืม
ใช่ค่ะ
ใช่เขาขายกันแต่ในนามเท่านั้นเองนะเพราะบุญยืนไม่ไปไถ่ถอนเขา
ใช่ค่ะพี่
โดยหลักแล้วเนี่ยบุญยืนฟังอย่างเดียวเนาะ
ค่ะ
โดยหลักแล้วเนี่ยผู้ที่รับจำนองไว้เนี่ยแม้จะไม่ได้ไปจดถูกต้องตามที่สำนักงานที่ดินเนี่ยถ้าเกิดเราไปกู้เงินและเอาโฉนดไปวางไว้กับเขาเนี่ยเป็นหลักค้ำประกันไว้เนี่ยถ้าเราไม่
ค่ะ
ค่ะ
ไปชำระเขาต้องไปฟ้องศาลบังคับจำนองเอาไปขายทอดตลาดเอาเงินคืนพร้อมดอกเบี้ย มีเงินเหลือมาคืนให้กับเราไม่เหลือก็มาเอาเพิ่ม
ค่ะ
อืม
ทีนี้เขาไม่สามารถจะเอาโฉนดเราไปขายให้บุคคลอื่นได้
ค่ะ
ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงตรงนี้ก่อนครับว่ามันเกิดอะไรกันแน่
ค่ะ ค่ะ
พี่บุญยืนไปพบเจ้าพนักงานที่ดิน
ค่ะ
อำเภออะไรครับ
อำเภอวาปีปทุมค่ะ
ที่นั่นมีสำนักงานที่ดินไหมครับที่วาปี
มีมีค่ะมีกรมที่ดินค่ะ
มี ไปติดต่อเจ้าพนักงานที่ดินวางปีปทุมเนี่ยโฉนดอยู่กับเขาแล้วใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะไปอยู่กับอีกคนนึงค่ะ
อ่า ไปขอตรวจสอบไปขอตรวจสอบว่าโฉนดเป็นยังเป็นชื่อเราอยู่หรือไม่
อืม
ค่ะ
ไปไปตรวจสอบตรงนี้ก่อนนะ
ค่ะค่ะ
เออให้ได้ความตรงนี้ก่อนพอได้ความมันยังเป็นชื่อเราอยู่แสดงว่ามันไปขายไม่ได้อะครับ
ค่ะ
หนึ่งมันต้องขายฝากขายฝากต้องทำที่สำนักงานที่ดินอำเภอ
อืม
เมื่อครบกำหนดเราไม่ไปไถ่ถอนก็เป็นของเขาเมื่อเป็นของเขาก็จะขายให้ใครก็ได้มันต้องไปอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นการจำนองจำนองก็ทำทำที่ดินอำเภออันนี้ไม่ได้ไปทำที่ดินอำเภอแสดงว่าเรากู้เงินเขาเอาโฉนดไปวางค้ำประกันกันเงินจำนอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่เป็นประเภทนี้เขาไปขายต่อไม่ได้ขายกันแต่ในนามเขา
ค่ะ
อืม
ต้องฟ้องบังคับพี่นั่นน่ะ
ค่ะ
โอเคเข้าใจแล้วนะเข้าใจแล้วนะไปตรวจสอบตรงนี้ตรวจสอบเสร็จปั๊บจะทำยังไงนี่นะฟังต่อนะตรวจสอบเสร็จปั๊บแล้วจะทำยังไงต่อพอตรวจสอบปั๊บยังเป็นชื่อบุญยืนอยู่นะไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่จังหวัดมหาสารคามให้เรียกเจ้าหนี้มาเจรจา
แล้ว แล้ว ค่ะ ค่ะ
แล้วแล้วเออใช่เรียกชำระหนี้แล้วก็จ่ายเงินเขาพร้อมดอกเบี้ยให้เขาไปเอาโฉนดคืนมานั่นแหละครับวิธีการใช้อัยการช่วยเจรจานะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะพี่โอขอบพระคุณมากนะคะขอให้
ครับครับผม
ดีร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงป้าก็ไม่รู้กฎหมายไม่รู้อะไรแล้วเขามา
ครับ อ่า
ข่มขู่
อืม
เอาได้แล้วนะได้แล้วนะสวัสดี
ป้าว่า รู้จักว่า
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ